แม่นเฮ็ดอยู่ผู้เวียก
อันนี้เพิ่นก็บ่พอใจ อันนี้ก็เมื่อวานนี่เพิ่นระบายแล้ว มาแล้วเวียกบ่เฮ็ดแล้วมาแล้วไปนอนป่า กลับมาเวียกบ่เฮ็ดแล้วไปนอนทางพี่อีกบ่ได้นั่นน่ะ เพิ่นสิไปภูนี่อนุญาตแล้วบ่
ว่าบ่ลงนาค่ะแน่
บอกแล้วบ่บัดนี้ฮะ
บอกแต่เมื่อคืน
เมื่อวานนี่เด้ซะ
ว่านี่ก็
อย่าไปแล้วบ่ อย่าขึ้นรถแล้วจังบ่ ว่าสิไปเอ้ย
แบบนั้นน่ะบ่ผ่าน
บ่
บ่เอาเด้อบัดนี้เด้อ
นั่นบ่
<laughs> ต้องให้แจ้งล่วงหน้าก่อนคืนหนึ่ง
ต้อง
เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเรียบร้อยก่อนจังไป บ่แม่นสิไปเวียกงานบ่ได้เฮ็ด บ่ได้สั่งบ่ได้ลาแล้วบ่ได้นั่นนี่ เมือแล้วบ่
เมือแล้ว สิเมือเลยได้ เมือกินปิ้งกบเด้อพี่น้องนะ
นี่
ปิ้งกบ
เห็นแล้ว อุ้ย อู้ บักใหญ่เลยทุกคนเลย มาแล้ว มาแล้ว ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ FC เบิร์ดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าว บอลเลย มื้อนี้เฮากะลงมาเกี่ยวข้าวแต่เช้าๆ ลงมาผู้เดียวนะ ตอนเช้านี่อยู่เถียงเฮามันจะยากก็คือว่ามีแม่ลูกอ่อนสองคน แล้วก็ผู้เฒ่าผู้หนึ่ง เด็กน้อยอีกสาม ก็เลยได้ลงมาก่อนนะ แต่ตอนนี้เฮาเกี่ยวไปได้หลายเติบแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นไปหากินข้าว มื้อนี้คิดว่าน่าจะแล้วได้ คิดซื่อๆ ได้ แต่จักสิแล้วหรือบ่นี่นะ เฮาสิเกี่ยวไปนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณ 8 ไฮ่ เพราะว่าไฮ่นามันบ่งามนะ เฮาก็นับ 8 ไฮ่ทุกคนนะ กินข้าวกับแกงปลาใส่หอย
แสดงว่าเขาไม่ได้คิดถึงเมีย
ใส่กบพร้อมนะ
สงสัยจะต้องส่ง
กินข้าวแล้วก็ลงไปเกี่ยวข้าว บุกให้มันแล้วได้มื้อนี้ ลงมาอีกรอบทุกคน กินข้าวแล้วแหละ ยังบ่มีไผมาได้ ลุยอีกผู้เดียว เดี๋ยวเบิ่งนี่แหละ คันสิมีคนมา คันบ่มีไผมาก็แล้วให้นี่จังต่ออีก
พากันเกี่ยวข้าวบ่ได้ลิงเขากันน้อยเดี๋ยวนี้ นี่ประจงว่าเป็นดอนเป็นดอนอยู่
ช่างเพิ่นมาสายแท้นี่
ฮะ
ช่างเพิ่นมาสายแท้
มาแต่เช้าอยู่ของเพื่อนสิลงมาได้ เอ้า
จะเมื่อยท่าแล้วจะสิแล้วไฮ่หนึ่งแล้วนี่
โอ้ย ก็แนวมาแล้วเนาะ สร้างเว้าให้มาพร้อมกับผู้เจ้าของนาก็บ่ได้แล้ว
มาพร้อมเจ้าของนาแล้วแหละ
พยายามแต่เช้าล่ะจนบ่ทันกินหดข้าวจะออกมากินข้าวอีกพี่ก็ยังสวยอยู่
เออ อ่ะมาแล้วหนึ่ง
เอา น้ำเย็นมาตอน
มาจากคนแล้วเนี่ยฮะ
มาสามคน
โอ้
หักสิได้ลงมาเกี่ยวผู้เดียวนี่แหละสองคนก็เอากันอยู่เถียงพุ่นละ
เออ สรุปแล้ว ผู้สิ
มา สามคนแต่ว่าผู้เกี่ยวผู้เดียว
รวมแล้วกับผู้อยู่พี่พอดี3คนบ่
ทำไงอะ เว้ย
มีผู้มาเพิ่มอีกได้สาวผาได้นี่
บ่ น่าเอาครับมันก็มีอยู่
ตายคืน
ไปครับมันก็น่ากว่านี้
โอ
เขาน่ะบ่ได้ย่านกล้องแล้วบุญพาเจ้าอยากยกกล้องถ่ายหนังมากก็บ่ได้ย่านเจ้าอะไรสิย่าน
้ มื้อนี้5คนก็ เกี่ยวมากกับเขามันบ่สุก
บ่แลมจะไปใส่มื้อนี้เนาะ
จักเดี๋ยวขึ้นจะนอยจังโทรหา
เพิ่นมักมาเลาะป่า
เพิ่นมัก
ตั้งบริจาคครัวบ่เลยสิมาซอยเวียกให้โทรนำตลอดเลย
มื้อนี้พอดี
เบิ่งเวลาเด้เพิ่นเบิ่งเวลา
ว่านี้แดดแบบเปรี้ยงเปรี้ยง
มันเอากินดอกเพิ่นมา
ฮะ
ยังมันเป็นนั่น
สายตูดบ่
เพิ่นยังงันคาเวียกนะเพิ่นว่ายังมีงานเข้าถ้าเบิ่งกันแหละเดี๋ยวตอนเที่ยงจังโทรหา
บ่ได้มีงานดอกก็นอนอยู่หั่นแหละบัดตอนเที่ยงก็ขลาดมาบัดตอนเที่ยงเขาว่ามีงานผัด นึกว่าเอานั่นเลย
เมื่อวานนี้ก็เพิ่นมาได้
ต้อง จะเอา
มาพอดีตอน 11 โมง
ปาทิต
บ่แหลมแล้วต้องเป็นนั่น
ปาทิตไปจ้วง
นะเดี๋ยวอีก นี่แหละยังอีก
มันลงไปกัน
3-4 ไห้
ก่อนนี้เขา
ฮอดหันก็จะได้พักแล้วทุกคนเลย
ลงก่อนต้นพักใส่ที่มันเป็นตะอุก
อันนี้ก็ยังสุกบ่คักปานใดสิได้พักเอาไว้ก่อนเดี๋ยวอีก 2-3 มื้อจะมาเกี่ยว คำมันแล้วนี่ก็ถือว่าจบนะ ฮะ ขึ้นทุกคนเลยอยากเข้าเลยให้นี่ก็บ่แล้วซ้ำได้
เด้อไปเด้อ
ไป
ข้าว
ขึ้นบ้าน
เอา
เดี๋ยวขึ้นไปจะนอนไปสัมภาษณ์ตะหนวด เมื่อวานนี่เป็นหยังจังบ่มานะ เมื่อวานนี่เมียเพิ่นว่าฟังลงดินแล้ววะ ฮะ ขึ้นแต่เกี่ยวข้าวเลยก็ เตรียมอาหารเลยได้ทางเทิงนี่ก็ มื้อนี้พิเศษมื้อนี้ เมนูอาหารญี่ปุ่น
ไก่ป่าบ่ ไก่ป่าบ่
ไปป่า
ไก่ป่าบ่เนี่ย
เออไก่ป่าและไปเมื่อเช้านี่ ยิงเอาตัวหนึ่ง เดี๋ยวพอกินอยู่บ่ ตอนนี้หิวข้าวเด้ ยันแต่บ่พอกินนั่นแหละ ลงลุมง่ายกว่า
จะตั้งชื่อซะ มีบนตั้งบ่ เออผม
บ่ได้เอาเฟอร์บ่
กูก็มี
มาได้มาได้ขึ้นมาปุ้งเอาได้ มาได้ไหม เร็ว เร็วมาปุ้งเอาได้เขาเฮ็ดแล้วมาละ
เฮ็ดไอ้เอาแน่ นี่มันตอบว่าจะ
มาได้ไหมเอาปะ โอ้ยบ่แล้วบ่มาเลยเนาะ
โทรถามเลยบ่
แบตหมดครับ
อ๋อ คือแม่ไข่ไปแล้วเนาะ
โดดนะ ไปเอาไม้ไหมไปเอาไม้ อยู่เทิงผม
เอาเฮ็ดให้เขาดี
ไปสั่งเอา เฮ็ดให้ค่อยแน่
กินข้าวแล้วขึ้นปลาบ่มันเนี่ย
อันนี้ถ่ายอยู่
อยู่ว่าเมียฟังแต่วานนี่แหละ
พังบ่ได้ดอกพังได้บ่เจ็บ
ผัวก็ว่าผัวเก่งนะ บ่ดอนน้ำเมียก็ว่าเมียเก่ง บ่ เพิ่นสิไปผู้นี่อนุญาตแล้วบ่
ว่าเบาะลงนาค่ะแน่ อันนั้น
บอกแล้วบ่บัดนี้ฮะ
เบาะแต่เมื่อคืน
เมื่อวานนี่เด้ซะ
บ้านนี่ก็บอก
อย่าไปแล้วบ่ อย่าขึ้นรถแล้วจังบ่เอาว่าสิไปเออ
แบบนั้นน่ะบ่ผ่าน
บ่
บ่เอาเด้อบัดนี้เด้อ
นั่นบ่
ต้องให้แจ้งล่วงหน้าก่อนคืนหนึง
ต้องเฮ็ดใบแจ้งการบ่
เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเรียบร้อยก่อนจังไปบ่แม่นสิ ไปเวียกงานบ่ได้เฮ็ด บ่ได้สั่งบ่ได้ลาแล้วบ่ได้นะนี่
นั่น
มาก็ต้องอยู่เมื่อวานนี่เพิ่นบอกแล้วเมื่อวานน่ะ
นั่นบ่
บ่แม่นมาแล้ว
บ่ ปินมาพี่แน่กล่องนะ
สิ
โอ้ยหัวยงหัวยองอยู่
ปินมาพี่แน่ บ่ บัดอันย่ำมันว่าบอลอยากไปเราก็บอกอยู่บ่ ฮะ
บ่แล้วเขาจัดก่อน
เห็นบอกคอยนะเขาจัดก่อนได้ก่อนนะ มาแล้วต้องเฮ็ดเวียกก่อนสิบ่แม่นมาแล้วไปป่าโลด
นั่นนั่น แม่นเฮ็ดอยู่คูเวียกนะ
อันนี้เพิ่นก็บ่พอใจอันนี้ก็เมื่อวานนี่เพิ่นระบายแล้ว มาแล้วเวียกบ่เฮ็ดแล้วมาแล้วไปนอนป่า
อืม
กลับมาเวียกบ่เฮ็ดแล้วไปนอนทางพี่อีกบ่ได้นั่นน่ะ จะนอนบัดจะขึ้นภูอีก กลับมาแล้วต้องเฮ็ดเวียกก่อนเฮ็ดเวียกแล้วก็จังไปป่าสิไปทางใดก็
นั่นว่าบอกเจ้าของว่าเห็นว่านะ
โอ้ยคอยมันบ่มีปัญหาลูกน้อย
เออนั่นบ่ อยู่ยังน้อยอยู่เวียกบ้านเห็นลายบ่
เพิ่นระบายเด้เมื่อวาน เพิ่นเอาลงดินเลยได้ตะนวดได้ฟังแล้วเพิ่นนะ เพราะว่ามื้อนี้ปะโลโลด
พาดมาหมดดินแกนให้ได้จ้ะ
อยากไปเด้ แต่ว่าเพิ่นอนุญาตแล้วเนาะบัดนี้แจ้งล่วงหน้าเลยได้มื้อนึง อ่ะ ทีมงานก็สิขึ้นป่ามื้อนี้ฮะ เป็นช่วงบ่ายเนาะ ก็ติดตามเบิ่งทุกคนเลยว่าสิมานบ่คันบ่มีเฮาหั่นนะ
โอ้โห
ส่วนหลายหมาน <laughs> คันบ่มีเฮาส่วนหลายหมานเด้ แต่ว่าบ่แน่นั่นรอบนี้ฮะ
โอ้ยมันก็มีแน่แหละก็หอบได้ดอกบ่ได้ปกติดอกบ่เกี่ยวดอกเจ้าไปบ่ไปกับคันนั้นมันได้คือเจ้าไปเมื่อกี้นี่ก็ได้
แนวมันสิได้เนาะ ขาดสิได้ก็บินมาคือนกเจ้าหั่นแหละ
โอ้ยมัน
ง่ายๆนะ
มันบ่ได้ผูกแข้งผูกขาไว้จะเซ็นอะไรแหละ
ฮะคันบ่อิ่มก็เติมเด้อยังอยู่นะ
ได้ก็มานบ่ได้ก็บ่มาน ปกติ
กินให้น้ำใจไปเลยทุกคนเลยมื้อนี้ หลายคนก็ยาแล้วนะได้เวลาเฮาสวบบัดนะ
ไปกำลังไปแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เอายังไปหายไทยเมื่อกี้ แป๊บยังไปหายไทย
เปิดมืออีโพ เปิดมืออีโพ
เอาเหยอีโพ เอามือเหยอีโพ บ่ได้มือนำอีโพ พ่อ เขาบ่ได้เมื่อลินน้ำมาอีหมู พ่อเอ้ย ເພາະເຮົາຢາກເມືອຫຼິ້ນນຳໝາອີໂມ. ພໍ່ເອີຍ ເຮົາຢາກເມືອຫຼິ້ນນຳໝາອີໂມ. ພໍ່ ເຮົາຢາກເມືອຫຼິ້ນນຳລູກອີໂມ. ພໍ່ ຢາກເມືອຫຼິ້ນນຳລູກອີໂມ ພໍ່ເອີຍ. ໂອເຄ ເອົາເລີຍ ຈັບມືມັນຈະດື້.
ມາ ພະຍາຍາມໝົດ.
ນີ້ຢູ່ນີ້ກໍມີ ອັນນັ້ນມັນນ້ອຍໂພດ.
ລັກຖ່າຍໝູ່.
ກິນໄດ້ໄໝ?
ຄືຫ້ອງຕາ.
ຮ້ອນບໍ່ຢູ່ເທິງ?
ຮ້ອນ. ເອົາມາ ມັນໄຫຼເຂົ້າຕາໂລດ.
ຫຼັງຄາກໍມັນຕ່ຳ. ໂອ້ ຢູ່ເທິງນີ້ເອົາຫຼາຍທຸກຄົນເລີຍ ບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາກັນນີ້ລະ. ຖຽງກໍຄືວ່າກວ້າງຢູ່ ແຕ່ກໍຮ້ອນເອົ້າ. ແລ້ວລະບໍ່ທາງນີ້?
ແລ້ວລະ ປິດປະຕູແລ້ວເດີ.
ອີ່ມລະ?
ຍັງ.
ອ້າວ ຢ່າວ່າແລ້ວລະ.
ແລ້ວ ເຮັດແລ້ວ.
ສ່ວນເຮົາກະອີ່ມຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນເດີ. ດຽວຕິດຕາມນຳກັນອີກມື້ແລງ ດຽວຈະໄດ້ໄປຫາຢູ່ຫາກິນຕໍ່ເລີຍຄລິບນີ້ ເພາະວ່າຢູ່ບ້ານກໍຈະປະມານນີ້ແຫຼະ ເຮັດວຽກເຮັດງານ ແລ້ວກະຫາຢູ່ຫາກິນໄປນຳ. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຂຶ້ນແຕ່ກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວນະ ຝົນກໍຕົກພໍດີເລີຍ ເຂົ້າກໍແລ້ວໄປລະດັບໜຶ່ງລະ. ດຽວບັດນີ້ເຮົາຊິພາໄປຂຸດກົບ ເພາະວ່າມື້ເຊົ້ານີ້ເຮົາໄປຫາລັດໄກ່ປ່າ ກະເຫັນກົບມັນເຂົ້າຮູນະ. ໄປ ດຽວຊິພາໄປຂຸດ ແລ້ວກະຝົນຕົກພ້ອມໄດ໋. ໄປລັດຂຶ້ນລົດ. ຮອດແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ຮອດແລ້ວບ່ອນເຮົາເຫັນກົບນະ ກໍຄືວ່າເຮົາໄປລັດໄກ່ນະ ເຮົາໄປນີ້ນະ ເຫັນກົບມັນນີ້ມັນຂຶ້ນມາເຂົ້າຮູ ເຮົາກໍອັດໄວ້ຮຽບຮ້ອຍ. ນີ້ຢູ່ບ່ອນນີ້.
โอ้ ฮูเลิกว่ะ
โอ้ย เห็นขี้กะเดือน
อย่ามัน นี่เห็นแล้ว อุ้ย โอ้ บักใหญ่เลยทุกคนเอ้ย นี่ อ๋อ เถอะ เบิ่งก่อน เผื่อมีอีก เบิ่ง อ๋อ แม่มันเลยได้ บักใหญ่เลย
แม่มันเลย
ปอโธ่ เอา เอา อ้าว จะประยานฮอดกบบาดนี่ คุ้มอยู่ทุกคนนะ แม่มันเลยนะ โอ้ นี่ คักแล้ว คักแล้ว
แม่มันกะท้องปุ้ง
ไป เมือ
เมือบัดนี้ พี่น้องก็เมือแล้ว พี่น้อง เฮาเมือเลยได้นี่
เมือแล้วบ่
เมือแล้ว สิเมือเลยได้ เมือกินปิ้งกบเด้อพี่น้องนะ ปิ้งกบ
เมือกินปิ้งกบ ไป
ป้า เมือเด้อพี่น้อง
กบในทางโค้งหั่นแหละ เห็นมื้อเช้านี่แล้วก็มันเข้าฮูเลย อัดไว้ เบิ่ง นี่ อ้าว คือหลายสั้นแท้ เออ เฮ็ดกินมันแหละ อันนี้ได้มาเพิ่มมื้อเช้านี่ก็สองโต แล้วก็ไปขุดเอาอีกได้ตัวหนึ่ง เป็นสามโต ได้มื้อละสองโต กบกะพอได้กิน ไปลัดไก่บ่ได้ แต่ว่าใหญ่อีหลีกบตัวนี้นะ แม่มันก็จัก
เกี่ยวข้าวแล้วเด้อพี่น้อง ว้าวดู ว้าวใส่กล้องนะ เกี่ยวข้าวแล้วเลยเด้อพี่น้อง
แล้วแต่ตัวแก่
แล้วแล้วบ่เกี่ยวข้าวนะ
แล้วแล้ว
แล้วแต่ข้าวสุกนั่นแหละ โอ้ มื้อฮือก็เกี่ยวอีก บัดนี้เฮาก็จะพาทุกคนไปหาใส่เบ็ดกบทุกคนเลย เดี๋ยวไปหาขุดขี้กระเดือนก่อน พู้นแหละ เมือขุดอยู่เฮือนนะ แล้วก็สากแบตพร้อม ตอนนี้เฮาก็เข้ามาเฮือนแล้วก็ขุดขี้กระเดือนเรียบร้อย เดี๋ยวออกไปหาใส่เบ็ดอยู่นามื้อนี้นะ ไป ขึ้น เดี๋ยวเฮาจะไปใส่เบ็ดกบอยู่ในดงพู้นแหละทุกคน หนองน้อยๆ หนึ่งนะ แต่ว่าเห็นกบหลาย บ่อนที่เฮาเคยไปจอบไก่นะ แต่ว่าบ่แน่ อาจจะได้จอบไก่ขึ้นคอนเลยก็มี แถวนี้เฮาก็ใส่ทุกคน แล้วก็หนองนี่เฮาก็ใส่นะ ประมาณเจ็ดหลาง บัดนี้เฮาสิเข้าไปใส่อยู่ดงพู้น เพราะว่าเห็นกบหลายทุกคนเลย อยู่ในดงนะเห็นกบหลาย เอ้า เดี๋ยวพาไป จนบ่ทันได้ตั้งกล้องนะ เพราะว่าย่านมันค่ำ กบหลายเด้ทุกคนเลยแถวนี้ เฮาใส่แล้ว แล้วเฮาจะถ่ายามกลับเลยเด้ อันนี้เฮากะใส่เบ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวสิถ่ายามเบ็ดกลับเลยนะ ยามเบ็ดแล้วก็เลาะกลับเลยนะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันว่าสิหมานหรือบ่ เดี๋ยวนั่งถ่าอีกจักหน่อยทุกคนเด้อ บ้า คือฮู้แท้ บัดนี้ก็ได้เวลาไปยามเบ็ดแล้วได้ทุกคนเอ้ย ถืกบ่ถืกกะเดี๋ยวไปยามเบิ่ง แล้วกะคันมันหลุดกะเกาะใส่แล้วกะเมือนะ หมานแล้ว หมานแล้ว โอ้ เดี๋ยวเอากบก่อน โอ้ กบตัวนี้เกือบแม่นหลุดทุกคนเอ้ย เกาะคักอีหลีนะ เกี่ยวไม้มันเลย เกือบหลุดนะ สองโตแล้ว เดี๋ยวออกไปเบิ่งอยู่หนองอีกทุกคนเอ้ย เพราะว่าเฮาใส่ไว้อยู่หนองทางเข้านะ เจ็ดหลางนะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกว่ามันสิถืกหรือบ่ถืก มาฮอดเถียงแล้วทุกคนนะ นี่ กบเขียดเฮากะบ่ได้ถือแนวใส่ไปนะ หนึ่งโต สองโต กับเขียดโตหนึ่ง จิหล่อติดถุงมาแต่หึงวะ จนมันเน่า ถุง ถ้าเบิ่งมื้ออื่นอีก บัดนี้ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตทุกคนมอดคลิปไว้ส่ำนี้นะ ติดตามเบิ่งคลิปหน้าอีก จะได้คลิปนี้วิดีโอนี้ก็จะมอดไว้ส่ำนี้แหละ บ๊ายบายทุกคน